กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลขอต้อนรับสู่ช่อง The Star เก้าห้าสี่ Channel โดย หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวตุลกันนะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะดวงชะตาความรักของคุณจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ รวมถึงจะมีใครใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักกับคุณบ้างนะคะ สถานะความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปได้ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลนะ รับพลังงานด้านดีและพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลย ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ยิปซีบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลได้อย่างแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะสาธุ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  เราจะมาเปิดไพ่ดวงความรักกันนะคะ เริ่มกันที่ไพ่ยิปซีกันก่อนเลย ดวงความรักของชาวตุลเป็นยังไง คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรนะคะ คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร ตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีตุล คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ห้าดาบ ชาวราศีตุลนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ รวมถึงในช่วงนี้อาจจะอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนะ พร้อมปะทะกับใครได้ง่ายๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นตัวของตัวเอง นะคะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ นะคะ แล้วก็บางครั้งอาจจะไม่ฟังใครได้ได้ง่ายๆด้วย นะ ไม่ฟังใครง่ายๆ นะคะ เพราะว่าคุณมีความตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มากๆเลย อีโก้มาเต็มจัดเต็มนะคะ ในเรื่องของความดุดันความเชื่อมั่นในตัวเองมุทะลุนะ อาจจะมีแรงปะทะเข้ามาได้ง่ายๆด้วยเช่นกัน คือพร้อมจะไฟอ่ะ ชาวตุล พร้อมที่จะปะทะนะ อืม พลังแห่งการปะทะสูงมาก King of Wands นะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนปรับตัวเก่ง เรียนรู้อะไรได้เร็วได้ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ การพูดจาการสื่อสาร การติดต่อผู้คนนะคะ สำเร็จ คล่องตัวมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ มีความฉลาด มีความขยันขันแข็ง อืม ชาวราศีตุล ชาวราศีตุลหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่เป็นมีภาวะผู้นำ เป็นผู้บริหาร เป็นผู้จัดการ เป็น ซี อี โอ ได้ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการได้เช่นกัน หัวไวทันสมัยนะคะ Friendly in trend นะ มีความ in trend นะคะ ห้าเหรียญใช้จ่ายเก่งมากในช่วงนี้นะคะ มีเงินมาเท่าไหร่นี้ก็จ่ายออกหมดได้เช่นกัน มีค่าใช้จ่ายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรออยู่ เป็นคนหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งมากๆนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มันอาจจะมีรายจ่ายอะไรที่เข้ามา อะไรที่ครบดิวพอดีเลยอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ห้าเหรียญเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จะต้องจ่าย มันเป็นถึงเวลาที่จะจ่ายแล้วแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนแบบประกันครบดิวนะ ค่าเทอมลูก เออ อะไรประมาณนี้นะคะ อะไรที่จะต้องแบบส่งเสียแบบประจำอะ รายจ่ายประจำนะคะ แล้วมันก็เยอะมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะ ชาวราศีตุลนะคะ ต่อมาสองไม้เท้า ชาวราศีตุล คุณเนี่ยอาจจะกำลังพูดคุยอยู่กับใครอยู่นะคะ หรือตัวตนของคุณคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติดีอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ คุณมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่า อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีใครสักคนดีๆที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณได้ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าคุณคิดกำลังคุยต่างชาติต่างประเทศอยู่นะคะ เปลี่ยนแนวมาคุยกับชาวต่างชาติบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ มองคนไกลตัว อืม ชาวราศีตุลนะคะ มองคนไกลตัวไม่ได้มองคนใกล้ตัวนะ มองไกลตัว Knight of Cups อยากจะเจอคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี เข้าใจคุณนะคะ เอาใจใส่ดูแลนะ อยากได้คนที่โรแมนติก อะไรประมาณนี้นะคะ อยากเจอคนที่บุคลิกหน้าตาดีด้วยนะ ชาวตุลนะ ก็ไม่ได้ทิ้งความตั้งใจว่า เอ้ย ถ้าคนหน้าตาไม่ดีฉันจะเอาไหม ก็ไม่ ก็ต้องขอคนหน้าตาดูดีอะไรประมาณนี้นะ ชาวราศีตุลนะคะ อยากได้คนดูดีใจดีด้วย เออ ช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง ทำงานเก่ง อืม นะคะ รักคุณ เข้าใจคุณนะ ชาวราศีตุลนะคะ แล้วเขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้น โอ้ เขาเป็นคนแบบจิตใจดีเหมือนที่คุณคิดเลย เป็นชาวธาตุดินได้ด้วย พฤษภกันมังกร เป็นชาวธาตุดิน เป็นคนสายเปย์ จิตใจดี มีเมตตาชอบช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เออ เป็นสายบุญนะ คนคนนี้ ใจดีนะคะ ชอบเปย์นะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ เป็นที่ปรึกษาของใครหลายๆคน เนี่ย คนคนนี้ เป็นพี่ที่ดีของน้อง เป็นเจ้านายที่ดีของลูกน้อง เออ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ย คุณอาจจะกำลังคุยกับชาวต่างชาติอยู่ ก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนยุโรปได้ อเมริกัน นะคะ หรือบางคนกำลังคุยอยู่กับแขกขาวได้นะ นะคะ King of Swords เนี่ย ก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ เป็นมีภาวะผู้นำ รวมถึงเป็นคนตรงๆ อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะ ไม่ค่อยชอบเรื่องจุกจิกอะไรวุ่นวายนะ คนคนนี้ตรงไปตรงมานะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตาแบบหล่อเหลาคมเข้ม อืม นะคะ หรือถ้าคุณกำลังคบอยู่กับคนไทยก็จะเป็นอยู่ในสายเครื่องแบบทหารตำรวจได้นะคะ ค่อนข้างมีภาวะเป็นผู้นำสูงคนคนนี้ อีโก้จัดด้วยนะ แต่ก็ใจดีนะคะ ความ ความมีอีโก้ของเขาก็ไม่ได้ผิดเนาะ เขาก็เป็นคนจิตใจดีเช่นกันนะคะ คนตรงๆ แปดเหรียญเป็นคนที่มีฐานะทางด้านการเงินค่อนข้างดีออกไปทางมั่นคงเลยนะ คนคนนี้นะ ชาวตุลนะ อายุเยอะนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ อายุเยอะกว่าคุณเป็นสิบปีขึ้นไปก็ได้นะคะ เจ็ดถึงสิบ ปีขึ้นไป เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคง เจ็ดเหรียญมองหาความมั่นคง มองหารักแท้เช่นกัน มองหา เอ่อ คนที่จะมาเป็นครอบครัว คนที่จะมาร่วมหอโรงโลงด้วยเช่นกันนะ คนคนนี้นะคะ เจ็ดเหรียญ อืม สิบถ้วย โอ้โห ปรารถนาคนที่จะมาอยู่เป็น อยู่แบบร่วมเรียงเคียงหมอนกันนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จริงใจอบอุ่นนะ อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ อยากจะมีความรักที่ เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขอ่ะ เออ นะคะ อบอุ่นมากๆ คนคนนี้มองไปถึงอนาคตที่กำลัง จะเข้ามาหาตัวเองนะคะ สิบถ้วยเนี่ย ถ้าคุณ อยู่กับคนคนนี้คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเลยนะ ชาวราศีตุลนะคะ สิบถ้วยเนี่ยคนคนนี้แบบ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทั้งจิตใจ ทั้งการเงิน ทั้งการงานนะ เจ็ดถ้วย เขาก็มีความฝัน อะไรหลายๆสิ่ง อะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ทำนะคะ อยากจะลงมือทำ คิด ในเรื่องของ เอ่อ การสร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆนะ คนคนนี้นะคะ เจ้าโปรเจกต์นะ อืม นอกจากเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการงานการเงินแล้ว ยังเป็นคนที่มีหัวคิดที่จะ สร้างสรรค์ การงานหรือสร้างสรรค์ในเรื่องของธุรกิจต่อยอดอะไรอย่างนี้ได้ด้วย เจ็ดถ้วย เป็นคนที่ ใช้คำพูดคำจาที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีตุลคนคนนี้ดีใช้ได้เลย เพียบพร้อมไปทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะ เอ้า แล้วเดี๋ยวดูซิความรักความสัมพันธ์คุณจะพัฒนาต่อไปยังไงกับเขาอะ พัฒนาต่อไปยังไงคะ แปดถ้วย เป็นความสัมพันธ์ทางไกลนะ แปดถ้วยเนี่ย The Moon King of Cups อืม คนคนนี้ผ่านการ มีครอบครัวมาแล้ว แต่งงานมาแล้วนะคะ The Lover มีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ คนคนนี้เหมือนจะเป็นโซเมทของคุณนะ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน อยากจะมาพบเจอ อยากจะมาปฏิสัมพันธ์นะคะ อยากจะมาพบเจอสัมผัสทางด้านร่างกายอะไรกันด้วยนะ เออ อยากจะอยู่ด้วยกัน อยากจะ เออ อยากจะมาพบเจอคุณ อยากจะพูดคุยนะ ชาวราศีตุลนะคะ แต่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเป็นอุปสรรคนั่นเอง รวมถึงมีความ มันเป็นระยะทางไกลเนาะ มันก็จะมีความแบบว่าไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนั่นเองนะคะ บางครั้งก็ใช้คำพูดคำจาที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก เอ่อ น้อยใจอะไรได้ด้วยนะคะ The Lover เนี่ย นอกจากเป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะ ลึกซึ้งทางกายแล้วก็ยังมีความลึกซึ้งทางด้านจิตใจด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยนะ ชาวราศีตุลนะคะ แต่มันเต็มไปด้วยความ เอ่อ หึงหวง เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจนะ เต็มไปด้วยความกังวลที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง ชาวราศีตุลคนที่เข้ามาในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่า ไพ่ รักออราเคิล จะบอกว่ายังไงบ้าง คุณคิดยังไง เขาคิดยังไง ความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางใดนะคะ คุณคิดอย่างไร ชาวราศีตุลได้ไพ่อะไรคะ โอ้ คุณก็ดึงดูดเขาเหมือนกันนะ ชาวตุลคุณก็อยากเจอเขาคนนั้นเช่นกันนะคะ อยากสัมผัส เออ อยากเจอหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ได้เจอครั้งแรกไม่พอ น่าจะเจอรอบสองด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะเจอกันแล้วนะ แล้วก็อยากจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คือการเจอกันในครั้งแรก มันจะทำให้คุณอยากจะเจอเขาอีกสักครั้งนะ เพื่อสร้างความประทับใจ เออ มีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ ชาวราศีตุลนะ ตัวตนของคุณน่ะ อยากเจอเขาอีกรอบ เออ หรือว่าอยากจะได้รับการสัมผัส เออ ได้รับการกอด เออ จากเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะ บางคนเคยเจอกันแล้วนะ หรือยังไม่เจอกัน คุณก็อยากจะเจอเขาอะ อยากจะพบเจอเขา อยากจะให้เขามาหาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาเป็นยังไง เขาเป็นยังไง เขาก็อาจจะบอกว่า อ่ะ ถ้าเจอกันแล้วเนี่ย เออ อาจจะอีกคนนึงก็จะขอ อีกคนนึงก็จะบอกว่าบ่ายเบี่ยงก่อน ให้อดทนรอก่อนอะนะคะ ชาวราศีตุลนะ เออ พอเวลาเจอกันแล้ว มันก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้อยู่ ก็อาจจะแบบรอไปก่อนอะไรอย่างนี้ได้ไหม เออ คุณอยากจะให้เขามา แต่เขาก็บอกว่ารอก่อนนะ นะคะ รอก่อนนะ อดใจรอนิดนึงนะคะ อดใจรอในความสัมพันธ์หน่อยนึงนะคะ ขอดูไปก่อน ดูทีท่าดูอะไรไปก่อนนะคะ ตัวตนของคุณน่ะ ก็อาจจะเกิดความไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อืม อาจจะอยากรอดูไปก่อน นี่ความสัมพันธ์คุณดีมากๆนะคะ ความสัมพันธ์ เอ่อ ของคุณกับเขาที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าการเริ่มต้นที่จะเป็นแฟนกันนะคะ คือความคิดของเขานี่ก็คิดดีนะ เริ่มต้นความรักครอบครัวที่แบบไม่ต้องมีอะไรมากมาย เป็นครอบครัวที่อบอุ่น อุดมสมบูรณ์นะคะ ตามที่มี อืม คนคนนี้อยากจะเป็นผู้นำนะ เขาอยากเป็นผู้นำ อยากดูแลคุณ อยากดูแลลูก มีครอบครัวเล็กๆ เริ่มต้นครอบครัวเล็กๆ เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องมีอะไรที่แบบมากมายนะ คนคนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีใช้ได้เลยนะคะ ชาวตุลนะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณล่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำคุณว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ ถ้าเมื่อเวลามันน่ะ เอ่อ เขาอาจจะมองว่าอาจจะให้คุณรอไปก่อน หรือ อดทนรออีกหน่อยได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าเพิ่งเดินจากอะไรเขาไปนะคะ บางคนเนี่ยช่วงเวลามันอาจจะยังไม่ได้ บางคนมีแฟนที่อยู่ทางไกลหรือ เวลา timing มันไม่เหมาะ ไม่เหมาะเจาะ ไม่พอดีกันนะคะ เวลาไม่พอดีกัน อาจจะไม่ได้เจอกันในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ก็ ให้รอนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งละทิ้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วเดินจากไปนะ นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเตือนว่าถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนเฟลไปก่อนนะคะ เหมือนตัดใจไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เหตุผลก็คืออาจจะมีการรอคอย อาจจะบอกว่าให้รอนะคะ และถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรอไม่ได้เนี่ย ถ้าคุณแบบเดินทิ้งไปก่อนคุณก็จะพลาดนะ ชาวตุลนะ คุณก็จะพลาดความรักดีๆนี้ไปนะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ชาว ราศีตุลคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวกันแล้วบ้าง ชาวราศีตุลคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ตัวตนของคุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร ตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีตุลคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ คิงไม้เท้า เก่งขยัน นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ ชาวตุลเนี่ย ปรับตัวอยู่ตลอดนะคะ ไม่ตกยุค ไม่ตกเทรนด์นะคะ เป็นคน friendly อัธยาศัยดีนะ พูดจาอะไรก็ในเรื่องของการงานเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการงานที่ทำได้นะคะ ชาวราศีตุลนะ คิงไม้เท้าเลยนะ คิงไม้เท้านะคะ แคล้วคล่องว่องไว เออ มองในเรื่องของการงานเป็นที่ตั้งนะ ของคุณนะตุลนะ ตุลนะคะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่แบกภาระ หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรในตัวเองมากมายเลย นะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ดี ในเรื่องของการดูแลบุคคลในครอบครัวลูกเต้าอะไรอย่างนี้นะ นะคะ สิบไม้เท้าเนี่ยเป็นคนหัวหน้าครอบครัว แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเอง รวมถึงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะงานเยอะงานหนักนะคะ ชาวราศีตุลนะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวได้ด้วย The High Priestess หลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อยู่ในสายงานอาร์ต ในสายงานศิลปะ นะคะ รวมถึงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวตุลคุณก็จะมีความ ซิกเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ สามารถที่สื่อในเรื่องด้านของจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้ได้ดี บางคนฝันฝันแม่นด้วย นะคะ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำงาน create นะคะ ศิลปะหัตถกรรมอะไรต่างๆนะ ชาว ราศีตุลนะคะ รวมถึงคุณจะค่อนข้างอารมณ์แบบว่าเหวี่ยงวีนอะไรง่ายๆด้วยนะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์น่าค้นหา นะคะ The High Priestess เนี่ย แล้วบางทีคิดอีกอย่างพูดอีกอย่างได้ด้วยนะ ชาวตุล นะคะ ก้าวไม้เท้าเหนื่อย เหนื่อยในเรื่องของสิ่งที่เจอ นะ ไม่รู้จะเอายังไงดี แต่ก็ต้องยังคงต้อง เดินหน้าต่อนะคะ ในเรื่องของทั้งความสัมพันธ์ ในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหนื่อยท้อ แต่ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ ก้าวไม้เท้าเนี่ย เหน็ดเหนื่อยท้อแท้บ้างอะไรบ้างนะคะ เก้าถ้วย ชาวราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีโชคทางด้านลาภปากอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ น้ำหนักตัวจะขึ้นอ้วนง่าย นะ หรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ friendly มากๆ ออกไปทางมากๆเลยนะ มีคนมาชอบอะไรอย่างนี้คุณได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีแฟนแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะมีครอบครัวแล้ว แต่ก็ยังไม่วายจะมีคนแบบเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณได้นะคะ เก้าถ้วยเนี่ย คุณอาจจะดึงดูดคนอื่นเข้ามา ใน ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะ ชาวราศีตุลนะ เก้าถ้วยนะ มีเสน่ห์นะคะ อาจจะต้องระวังได้ด้วยนะ แฟนของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ชาว แฟนของคุณโอ้ หลายๆคนที่คบกันมานานแล้วได้นะเนี่ย ชาวราศีตุลนะคะ หกไม้เท้าช่อมะกอก นะคะ หลายๆคนนี่มีความสัมพันธ์กันมานานแล้ว คบกันมานานแล้วนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างสูงมากๆนะคะ หรือว่าบางคนเป็นใหญ่เป็นโตในหน่วยงานของทั้ง องค์กรภาครัฐหรือว่าองค์กรเอกชนก็ได้ หกไม้เท้าช่อมะกอกเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ บุคคลคนนี้อาจจะเป็นชาว ราศี ธาตุ ธาตุลมก็ได้นะคะ เป็นชาวราศีธาตุลม เป็นคนที่มีความเก่งในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ อยากให้ตัวของตัวเองนี่มีความประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดี มี ชื่อเสียง มีเกียรติยศนะคะ บุคคลคนนี้นะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใช้ได้เลยนะคะ ชาวราศีตุลนะ แฟนของคุณคู่ของคุณ หกเหรียญ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตาสายเปย์นะ เป็นคนสายเปย์ เป็นคนที่ทุ่มเท นะคะ เป็นผู้ให้นะ จิตใจดี เป็นผู้ให้ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เป็นเจ้านายที่ดี เป็น พี่ที่ดีของน้องนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคน เป็นบุคคลที่สาธารณะอะนะคะ ใครๆเขาจะคิดถึงแต่แฟนของคุณหรือว่าคู่ของคุณนะ คนคนนี้เวลามีปัญหาอะไรก็จะวิ่งมาหาคนนี้ ปรึกษาปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานนะคะ แฟนของคุณเป็นคนให้คำปรึกษาที่ดี เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนๆ คอยช่วยเหลือลูกน้อง คอยช่วยเหลือ ลูกจ้างนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะ แฟนคุณน่ะ คู่คุณ โอ้ การงานค่อนข้างเครียด ค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ หนักเครียด อาจจะเครียดจากสภาวะในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินก็ได้ นะ รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าเขานะ ชาว ราศีตุล แต่ตัวเขาเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณแล้วก็รักคุณอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ชาวราศีตุล Queen of Cup เนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ เอ่อ ห่วงหาอาทร อืม เป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ครอบครัว คอยดูแลเอาใจใส่เขาได้เป็นอย่างดี รวมถึงตัวเขาเองอะอยากได้ผู้หญิงแบบนี้มาอยู่เคียงข้างอยู่แล้ว นะคะ อยากได้ผู้หญิงที่ดีมาเคียงข้างกันนะคะ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไป เป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นแฟนที่ดีนะคะ สำหรับเขาเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษา เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย แม้ว่าจะเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคนอื่น แต่ในทางกลับกันเขาก็อยากปรึกษา เขาก็อยาก มีความ คิดเห็นจากคุณน่ะ นะคะ เขาชอบโรแมนติกนะ คนคนนี้ หวานโรแมนติกนะคะ อยากให้คนดูแลเอาใจใส่เขา อยากให้คน เอ่อ ห่วงหาอาทรนะ อยากได้ความรู้สึกดีๆจากคุณเช่นกันนะ ชาวราศีตุลนะคะ คนที่มีแฟน มีครอบครัวแล้วนะ แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรหนักหนาเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะ พฤศจิกายนนี้ อ้าว เรามาดูค่ะ ชาวราศีตุลมีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางใด เก้าดาบ เจ็ดไม้เท้า Temperance ห้าถ้วย เด็กถือดาบ ชาวราศีตุลในช่วงนี้คุณจะต้อง ต้องคอยแบบว่า เอ่อ ส่งข้อความหากัน หรือว่าต้องติดต่อ พูดคุยกันอยู่สม่ำเสมอนะคะ อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยให้ ตัวของเขาเองเนี่ยมีความน้อยอกน้อยใจ หรือว่ามีความเศร้า หรือว่ามีความคิดไปต่างๆนานาว่า คุณเปลี่ยนไป คุณไม่รักเขานะคะ หรือว่าคุณสนใจในเรื่องของงาน ทุ่มเทให้ในเรื่องของงานมากกว่าตัวเขานะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะที่อาศัยความอดทนด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ห่างกัน บางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยไม่ค่อยกลับบ้านก็ได้ นะคะ บางคนไม่ได้ค่อยมา เอ่อ ไม่ได้ค่อยมาใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นแฟนกัน หรือว่าบางคนเป็นครอบครัวกันแต่ห่างกันได้ นานๆกลับมาหากันครั้งหนึ่งนะคะ บางทีก็มีเรื่องน้อยอกน้อยใจ บางทีก็มีเรื่องให้คิดมาก บางทีก็มีเรื่องให้คิดว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ง้างอนกันได้นะคะ ห้าถ้วยเนี่ย งอนกันได้ แล้วก็บางครั้งก็ เอ่อ แอบไปแบบน้อยอกน้อยใจอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีตุลก็ต้อง ก็ต้องใส่ใจในความสัมพันธ์ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้ต่างฝ่ายต่างคิดไปเองว่า เอ้ย เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ตัวตนของคุณก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่า คุณเนี่ยจะดึงดูดคนอื่นเข้ามาได้ด้วย ทำให้เขาคิดมากนะ อ่ะ เรามาดูไพ่รักออราเคิลค่ะ ว่าจะ แนะนำอย่างไรเนี่ย อยากอยู่ด้วยกันนะคะ อยากเจอกัน อยากได้แรงสัมผัสอะไรต่อกัน เนี่ย ตัวเขาอะคิดมากเลยนะ เขาคิดมากเลยนะว่า คุณน่ะแอบแบบมีใครมาสนใจหรือเปล่า หรือคุณไปสนใจคนอื่นได้ด้วยนะ ชาวราศีตุลนะคะ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกขจัดปัญหาได้นะคะ ขอให้คุณมีความอดทนนะคะ ต่อสู้ในสิ่งต่างๆนะ ที่มัน ไม่ดีอะนะคะ เพื่อที่จะเอานะ เอาชนะสิ่งไม่ดีนะ นะคะ ชาวราศีตุลนะ ความสัมพันธ์เนี่ย จะเป็นในลักษณะที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเคลียร์ได้ เคลียร์ใจกันได้ อะไรกันได้ เนี่ยแม้ว่าจะอยู่ไกลกันนะคะ คุณก็ต้องแบบมีความ มั่นใจจะต้อง บางครั้งอาจจะต้องใช้อุปกรณ์สื่อสารนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เอส เอ็ม เอส หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านการวิดีโอคอลพูดคุยกัน เพื่อให้มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่า คุณเปลี่ยนไปคุณไม่รักเขาเนี่ย เพราะว่าเขาคิดอยู่นะคะ เขาคิดอยู่ว่าคุณแบบแอบไปสนใจใครนะ เนี่ย นะคะ แอบไปสนใจใครที่เขาก็มีแฟนแล้วนะ เออ เนี่ยนะ ตัวเขาคิดแบบนี้นะคะ คิดมากอะนะคะ ตัวเขาคิดมากเตลิดไป เรื่อยเปื่อยเลยนะ ชาวราศีตุลน่ะ คู่ของคุณหรือว่าแฟนของคุณน่ะ อาจจะมีความหึงหวงน้อยอกน้อยใจกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้ใส่ใจกันมากๆนะ ความรักมันจะดีขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ